ที่นี่บริการเป็นไงบ้างครับผม
บริการดีมากเลยค่ะ
โอเคครับ จัดไฟแนนซ์รวดเร็วทันใจเนาะ
รวดเร็วมากเลย
โอเคครับพี่ ก็ใช้รถอย่างมีความสุขครับพี่ คันนี้เดี๋ยวเราจัดน้ำมันเต็มถังให้ด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มซัสโก้ครับผม
โอเคผมนี่ก็เป็นลูกค้า เอฟ ซี มาติดต่อขอดู Honda Civic เอฟ ดี ปี สองพันสิบเอ็ด ออโต้ของเราครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูรถกันหน่อยครับผม แหมมันช่างสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับผม ไม่ว่าจะดึกดื่นมืดค่ำขอให้ เอฟ ซี ทักมาเราก็บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับผม แล้วต้องบอกว่าไฟแนนซ์ที่ พี พี ของเราจัดไม่ถึง หนึ่งถึงสอง วันครับผม ต้องถามว่าไฟแนนซ์หรือจรวดครับผมฝากไว้ด้วยครับผมมาวีโตคาต้องได้รถสวยถูกใจคันนี้ไฟแนนซ์ก็แจ้งมาว่าอนุมัติเรียบร้อยครับผมจัดเต็มระบบครับผมแม่ต้องบอกว่ารวดเร็วทันใจ พี พี จัดให้ครับผมก็ก่อนนำรถส่งลูกค้าตอนนี้เราก็นำรถมาตรวจเช็คสภาพรถต่อพรบกันที่ตรอครับผม โอเคผมก็ถึงเวลาที่ลูกค้าจะรับรถกันแล้วครับผมแม่เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกสวัสดีครับพี่พี
เรียบร้อยพี่ เดี๋ยวให้พี่เขาไป test ได้อีกสักหนึ่งรอบครับพี่
ออกรถ หนึ่งพัน บาทครับน้องเอส
ถูกต้อง
ใส
ไม่
มารับรถนะชื่นมื่นชื่นมื่น
นี่ สตาร์ทรถจริงๆป่ะเนี่ยพี่ เงียบมากๆครับผม
นี่เป็น Civic Hybrid ครับบอกนี้รุ่น
แต่ เอ๊ะไม่ใช่ครับผม
คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด ท็อปสุดปี สองพันสิบเอ็ด ออโต้ครับผม รถนิยมตลอดกาลครับผมคันนี้ ก็เดี๋ยวเราให้ลูกค้าไป test ได้รถกันสัก หนึ่งถึงสอง รอบก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับผมว่าชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผม
โอเคครับพี่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ ที่นี่บริการเป็นไงบ้างครับผม
บริการดีมากเลยค่ะ
โอเคครับ จัดไฟแนนซ์รวดเร็วทันใจเนาะ
รวดเร็วมากเลย
โอเคครับพี่ ก็ใช้รถอย่างมีความสุขครับพี่ คันนี้เดี๋ยวเราจัดน้ำมันเต็มถังให้ด้วย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มซัสโก้ครับผม
โอเค ก็เราก็ไม่ลืมครับผม น้ำมันเต็มถัง บี พี จัดให้ครับผม ออกจาก บี พี ต้องเต็มถังทุกคันครับผม โอเคผมคันนี้ก็น่าไปจบกันที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทถ้วนครับผม โอเค เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับผม แล้วคันนี้เราลืมบอกไปเลยว่าเราได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ กันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม ต้องบอกว่าลูกค้านำไปใช้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผม แต่งตัวสวยๆหล่อๆพอครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม จัดจองไฟแนนซ์รวดเร็วทันใจออกรถ หนึ่งพัน บาทต้อง พี พี Auto Car ครับผม